สวัสดีครับ สวัสดี คุณครูแฟรงกี้มาแล้วนะทำไมลูกศิษย์ยังไม่มา วันนี้วิชาภาษาไทย
สวัสดีครับ สวัสดี ขอโทษทีที่มาสาย วันนี้จะสอนอะไร
ท่องกอไก่ขอไข่กัน
เอ้าตึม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 กอเอ้ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเรา
คอควายเข้านา คอคนขึ้นคันคอละคังข้างฟ้า งองูใจกล้า
จอจานใช้ดี
เอ้า ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน เอ้า ยอยิงโสภาดอชาดาสวมพันต่อปาตักคุณทันทอทานเข้ามาลอง ทอมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ต่อเต่าล้านตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทน ทอทงคนนิยม อ้าว ทอหนูขวักไขว่
บอใบไม้ทับทน
ปอปลาปลากลมพอพึ่งทำรัง พอฟ้าทนทาน พอพานวางตั้ง พอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอมาคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือพายไป รอลิงไต่ลาว
ยัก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 
เอ้า
ยัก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 
เอ้า
ยัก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 
วอแวนลงยาซอซาลาเงียบเหงา ซอฤาษีหนวดยาวซอเสือดาวคะนอง เอ้า เอ้า หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาผ้าพยองออ่างเงืองนอง
หอนกฮูกตาบอ ด
ฮะอะไรครูหอนกฮูกตาโต
ฮอนกฮูกตาบอด
ตาโต
ตาบอด
ตาโต
ตาบอด
อ้าวแล้วอะไรตาบอด อะไรตาโต
ออ่าง
ออ่างตาโต
ฮอนกฮูกตาบอด
อ๋อเหรอครับงั้นเอาใหม่ ตั้งแต่หอหีบนะหอหีบใส่ผ้านอจุลาท่าพยองออ่างตาโตหอนกฮูกตาบอดแอแอแออ้าว <laughs> โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเลยครู
เดี๋ยวว่าแต่นักเรียนเลยครูก็เหนื่อยเหมือนกัน
โอ้เป็นการท่องกอไก่ที่สนุกสนานมาก แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็ท่องได้ใช่ไหมครับนะแต่อันนี้ท่องแล้วเหนื่อยเหนื่อย <laughs> วันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพราะว่าเป็นการท่องที่เหนื่อยมาก โอ้โห <laughs> สวัสดีครับทุกผู้ชมครับยังไงทำไมงานอ่ะ ก็โอ้เมื่อเมื่อกี้มัวแต่ไปตีกลองให้แฟรงกี้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องอ้าปากสิเอ๊ะเห็นไหม
เอาป๊าไปด่าเพื่อนผมทำไม
ไม่ได้ด่า
ฮะ
คนนี้ใครเนี่ย
เอาเอา
คนนี้ใคร
พ่อเราเอง
อ่าเองครับ <laughs> สวัสดีสวัสดี เออเป็นเป็นไงลูกศิษย์คนนี้ดีไหม
ดี
ฮะตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจเรียนมากเลย
อ่าก็สายฮาครับสายโอ้ยไม่ต้องอ้าปาก
เฮ้ยอย่าตีเพื่อนผมดิ
ก็พบกับพ่อลูกสายฮาครับ ใครนะลูกสายฮานะ
พ่อลูกสายฮาป๋าแก้วกับผมแฟรงกี้เด็กชายกิติภพแล้วก็เพื่อนสุดา
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับเห็นไหมเนี่ยเขาได้ด้วย
เออใช่
ก็หวังว่าคงจะติดตามคลิปของพวกเราต่อไปนะครับ มันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ผมอยากจะบอกทุกท่านคือ
นักเรียน
ทำไปเถอะนะทำไปเถอะนะ
นักเรียน
ทำทำให้ทำกิจกรรมพ่อลูกนี่น้อยคนที่จะได้ทำเมื่อเรามีโอกาสทำก็รีบทำไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างก็ไม่รู้จริงไงจริงไงสนุกไหมครับแฮงกี้
นักเรียนแต่แต่แต่ไม่กินนี่ครูทำรอลิงแบบรอลิงก็ทำผิดเมื่อกี้เนี่ย
อันกี้คือเต้นเจ๊กเจ๊กนี่ใช่ไหมไหนเจ๊กเจ๊กไงอ่ะลาลิงไต่ลาวอ่ะเจ๊กเจ๊ก ตกลงคุยคนหรือเป็นลิงเนี่ยเอ้ยไม่เกาตูดด้วยเหรอ <laughs> โอ้ยต้องสุภาพหน่อยวันนี้เรามานั่งโอเควันนี้เราก็ขอลาขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมกดกอ
กดไลค์
กดไลค์
อะไร กดไลค์ที่กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ข้างข้างงอนนี้ข้างงอนนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับอืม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 เอ้าอืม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 เอ้าอืมอืมอืมเจ๊กเจ๊กอืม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 